หืม Rocky Rocky How are you baby? เอาเอาเอาแต่งสวยแต่งสวยแต่งสวย จุ๊บขอจุ๊บหน่อยค่ะ ชื่อโค จุ๊บน้องเหรอหืมหืมโคครับโคน้องวิลักกี้พี่โคโค่ครับ พี่โคโค่ไม่จุ๊บหนูเลยพี่โคโค่ครับ ใช่ไหมลูก พี่โคโค่ครับ แต่งช่วยเหรอ พี่โคโค่พี่โคโค่ครับ อุ๊ย your friend Coco, where your friend Coco อู้อู้อู้ Coco, this your friend baby this your friend Huh? Where your friend? Huh? Eh?